ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นกับพ่อปู่เพิ่นพากันเฮ็ดสั่งเด้นี่เพิ่น
ตาม
สบายดี
สบายดี
อ่าสบายดีดูไอ้ตา
สบายดีเต้น
เต้นสบายดีดูเต้น
สบายดี
โอ้เอเวลเนาะเอาไว้เต้นฮะเห็นยังแท้ยังหน้าผากนี่
เป็นเต้น
บ่หน้าผากเป็นยังน่ะ
เป็นสบายดีก็เป็นเต้น
นี่
สบายดีง่ายบ่
พ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนมาพบมาพ้อกันอีกแล้วในช่องของแม่น้องค๊อปเตอร์พ่อแม่พี่น้อง ผมมาพ้อกันมื้อนี้กะมาเบิ่งพออัน น้องค๊อปเตอร์เพิ่นสิตำอันข้าวปุ้นใส่หอยสู่กินพ่อแม่พี่น้องหน้าตามออกมาจังสิเป็นได้หลายจังสิเป็นได้กินได้บ่ จังสิแซ่บคือเพิ่นว่าหรือบ่เนาะ ยังโดดน่ะอ้ายตาก็หน้าบูดอยู่พุ่นน่ะเป็นไข้บ่สำบาย มันยังโดด เออไอ้เตอร์ก็เลิกโรงเรียนแล้วพุ่นน่ะทงก็ยังมาเข้าไปตามแล้วไหมสบายไปไปเดี๋ยวขาเบิ่ง
ไปตำ
คือว่าแซ่บคักแท้เพิ่นว่า เคยกินจักเทื่อได้นี่ เอาไอ้ตา เอออาจอกไปลูกไปไปจอกมาแม่ไปยินให้กันไปแม่สิยินให้เด้ออาจอกไปเลยเอ้ยเบลเออแต่ไปอาจอกมาแบ่งปันกันนะลูกเนาะ อ้าไปสิว่าบ่แบ่งปันกันลูกเอ้ยกินน้ำกัน กินขาเนาะกินขาพ่อมาพุ่นพ่อยังไปตำอยู่ตำปุ้นอยู่ ตำข้าวปุ้นอยู่ เออน้องเสื้อลงมากินเด้อ เออน้องเสื้อดินลงมากินเด้อตำข้าวปุ้นเด้อ เอาก่อนเด้อ งามลูก เออลูกเออพักก่อนเนาะ มาพี่มามาลูกมาจ่อให้น้องเนี่ย มาแม่แก่มา เฮ้ยโอ้ยมาสบายยังกินน้ำชิ นาลงนาลงแม่แก่ เฮ้ยเตอลงเฮียนแล้วพุ่นน่ะสบายดีลูกโดยลงเฮียนหน่อยดิ
โดย
ใส่ถุงเลย
ถุงคนนี้ดิ
เออ <laughs> กินข้าวไหมลูก
ยังอยู่ เขาอยู่เขาอยู่
อยู่ข้าวอยู่เออพักกันพักกันใส่กินตาข้าวปุ้นไอ้พอไอ้พอตาข้าวปุ้นอยู่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ถ้าเบิ่งพุ่นน่ะตำแล้วเรียบร้อยเลยเป็นตะกินพ่อได้แซ่บอยู่บ่ พุ่นต้องเชิญกันลงมาแล้วพุ่นน่ะ
โดย
เอ้ยผมงามแท้สบายดีเด้อสบายดีไหม
สบาย
ดีจ้ะ ทุ <laughs> ผมเจ้าคืองามแท้
มากินส้มตำพ่อแม่พี่น้อง ลุงจ้อยตำมังหุกมาตำแตงบัก
ตำอัน
ตำปุ่นใส่กับมังแตง
ปุ่นใส่หมกแตงใส่ร่วมกันก็ได้เอิ้นมาตำซั่วอะไรตาเบิ่ง ไปไปมามาพ่อแม่พี่น้องมากินส้มตำอันตำข้าวปุ้นน้ำกันมาเด้อมาเด้อ
พักหลายฮะ
เจอ กินตำปุ้นบ่ลูกคุณได้ช่วงผมใหม่ด้วย
ยังไงนี่
งามแท้
ตัดให้เสร็จแล้ว
เจ้าคือตัดผมงามแท้ลูก <laughs> ตั้งใจตัดแบบนี้บ่เลยนี่ น้องเชื่อ
เฮาบ่ให้พ่อเฮาตัดมาสิ
ไล่ตัดได้นี่แบบนี้นะ มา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 เด้อมาเด้อกินสมนะพ่อแม่พี่น้องแม่นกินสมกินอันตำข้าวปุ้น
ตำซั่ว
ตำซั่วตำ
อ่ะค่อยๆค่อยๆ
มามามาไอ้ตา
ค่อยๆค่อยๆ
ใส่ใส่เห็นบ่
ค่อยเนี่ยมันเทียนะเนี่ยบ่ได้มันเทียนะโอ้ยเทียไปเลย ค่อย
ๆใช่ได้ออกกัน ตั้งนี่ได้บาทนี่กองข่อยก็ได้ เอาหลังแท้ ยังลูกยังยังยัง
อยากกินน้ำเอาอีกได้น้ำมีอยู่ เอาฮะแต่ก็ได้แม่จะได้กินอยู่บ่นี่เฮ็ดหยังก็บ่ถึกใจ
ไม่ได้กินหรอก
ไม่ได้กินแล้วเลย
เอาเอาเอากิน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 มามาป้า
เอามา แจ้งอยู่บ่ เอาบ่เอาก็ยายซะไปเลี้ยงป้าไปลูก
ใส่
เจ้า ห่าน
เจ้าอย่าได้อย่างเนาะ
จากเอาได้แหละก็บ่ถึกใจ
ได้ก็บ่ถึกใจอยู่นี่
เจ้าห่าน เอา
แซ่บดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แซ่บแล้วตัวเองตามเองก็แซ่บเองนะ
โอ้ยบัดตรง
ย่องตัวเองอะ
มันนี่สีมือนะ
ย่องตัวเองอ๋อใส่หอยอีกบ่
ใส่หอยอีกปุ่นปุ่น
โอ้ย
หอยเนาะ
ห้องดังแท้ดิ
เอามามากินชมเตี้ยกินอันตำข้าวปุ้นมาเด้อ
มาไว้
เอาอยู่ตีเลยกูลูก อืมไวเถอะดิ
เจ้าไม่ได้ตีเอื้อย
ไอเตอร์
ตีกันลูก
ไปแล้วบ่
วันนี้พ่อไปป้าได้ผู้
พ่อไปป้าเชิญไปไป
บายพ่อดู
โชคดีเด้อค่ะไปแล้วมันนี่
บายเหรอเท่ต้องบาย
โอ้ยเนาะ สิไปแล้วช่วยแล้วหรอวะ มันแล่นไปน้ำพ่อเพิ่นไปพี่น้องเอ้ย ไปไปไปนี่ให้ไปน้ำพ่อ อ่ะให้วัดด้วยปะ
โอ้ยให้ไปนะพ่อไปนี่คนน่ะใช่
อ้าวลูก
เอาเอาเท่าไหร่พ่อมาเท่าไหร่บื้นบื้นก็มาเลยนี่
ผู้พ่อไปเลย ลูกสาวให้น้ำหลังพ่อ เต็มคันรถเลยพ่อแม่พี่น้อง สองสามคัน รถเบาบุญเบาเงารถเบาเสียงสี่คันเนาะ สี่คันรถ เบาเสียงเราออกรถใหม่แล้วเด้เราก็ได้ไปลองรถใหม่แล้ว เฮ้ยโอ้ยคำแพงอีแม่
เออเท่าไหร่ก็มาได้อ้าห่อนแท้นี่ ห่อนยากนี่
เดี๋ยวแม่เปลี่ยนเสื้อให้แม่กินบุญกันดู
ตีไปสิ
บ่ไปบ่ไปแล้วไปแล้ว
ป้าสิกินป้า
โอ้ชาวตาดำให้อยากไปน้ำพ่อ
เท่าไหร่พ่อมาเท่าไหร่พ่อมาดูล่ะ
พอกันไปไหนแล้วจะไหนละมา จะไหนละมาลูกจะไหนละมา ตายมาดิคือเจ็บคือปวดแท้บาดนี่เนาะป้าก็ไม่ได้กินส้มตำแล้วไปเลย
บ๊ายบายเด้อพ่อมามาป้าป้าป้าจะบอกเลยเด้อ
บอกชื่อนมมาฮันฮัน
รถใหญ่พุ่นน่ะ
อ้าวป้าโยแม่ป้า
มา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 ป้าไปบ๊ายบายไปบ๊ายบาย
เออเปลวพ่อไปแล้วลูก ไปแล้วห่านพ่อเออเปลวก็ไปคือกัน
ห่านพ่อเอ้ยเปลก็ไปวะไม่ใช่ไปพ่อตัว
ไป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 เออโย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 โอ้ยเนาะจะได้กินบ่บาดนี่ ป้าไม่ได้กินนะบาดนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปแล้วบ๊ายบายแล้วลูก
ตายเรามาเบิ่งอยู่
อ่าเช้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 าอ่ะขึ้นรถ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 เฮาขึ้นรถคือกัน
เฮาขึ้นรถนี่นะ
เฮ้ยยังบ่ไปอยู่เนาะลูกเพิ่นให้ไง ยังคุยกับป้าบุญบอก
เออที่นี่นะเออน่าจะมาจ้ะ
อืม ไปลูกสาวเพิ่นให้น้ำหลังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาจะป้าจับกล้องอ่ะ
ไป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 มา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 
มาลงมา
โอ้ย คนกี่ไห้พุ่นน่ะ
ใช่ใช่โอ้ยโวยวาย
โวยวาย
โวยวายโวยวายป้าไม่ได้กินตำได้เลยนี่ลุงกินผู้เดียวบ่ได้
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อป้าจะมากินตำเลยเด้อป้าลูกกินป้าเลยนี่
เฮ้ยเฮ้ยนาดินนะไม่เต้นเลยไปไปไปกินตำลุงไป
มาไม่มา
ไปกินตำลุงไป
ไม่จ้ะมาพี่ลูก
จ้ะบ่กินบ่กินบ่กิน
ให้ขนาดนี้ยังเชื่อเรากินอยู่ นอนนาง
นี่นะเตรียมไม้เนี่ยเตรียมไม้
โอ้ยปุ่นป้าจะกินอันตำต่อได้มั้นี่
แซ่บหลาย
กินเด้อกินเด้อ
น้อยตะ น้อยตาไปมามามากินมากิน หลานก็ให้พ่อหลานป้าก็อยากพ่อป้า มาแม่เปลว จากปุ่นนะ มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเด้อซิมก่อนเจ็บปะ คือแน่ไอ้ตากหักหัก แซ่บหลายแน่นี่เนาะจะมันยังไม่ย่างปุ่นลูกกับพ่อลูกหลานกับพ่อหลาน
อืม
โอ้ยมาเด้อมาเด้อบ่หัวซิมก่อนเนาะ แต่แซ่บได้ตา
ตายตายลูกให้น้ำหลังชิแซว
ลูกก็ให้น้ำดังพ่อ แต่ก็พ่อมาลูกเอ้ย
จะหน่อยพอมาสองคืน
พ่อมา
สองคืนสองคืน
ไปเสาขึ้นคือเก่าบ่
โดย ว้าแซ่บแซ่บ
อืม เสียบเสียบ
อืมหันเห็นป่ะลูก
เสียบเสียบเสียบ
ไอ้ตาแล้วไอ้ตา
ให้ยาว่าแม่เจ้าอย่างยาคุณอ่ะ
ท่านยาแล้วมันหักลูกให้
ยากเนี่ย
เนี่ย
ข้าวก้อนฉันจะเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกับเบิดได้เนาะ
ป้ากี่ก้อน
โดย
เอานะ เจ๊
แกะแกะ
มาเด้อมาเด้อป้ากินข้าวเด้อ
พ่อเจ้าไปแล้วไปเราไปอันเดียวเราก็มาว่ะเราไปซื้อนมให้น้องเชอ
อืม
เราไปซื้อนมให้น้องเชอ
ใช่เลย
เนี่ยเอ้ยบิวยังอยู่นะเอ้ยบิวเอ้ยเอ้ยบิวมากินส้มตำเนี่ย
เออบิวไม่เห็นไปปะ
เอ้ยบิวมากินส้มตำนะลูกเอ้ยบิวมากินส้มตำไปสิ
เออบิว จับปุ่นเลยเหรอฮะ
ตำปุ่นเอ้ยบิวไปสิเด้เออเอ้ยบิวไป
อืมใส่แผ่จ่ากินป่ะลูก
เพื่อนพ่อเพื่อนก็ยังบ่ออกอยู่แม่พี่น้องลูกยังหายน้ำหลัง อืม
ตัวผ้าไปดิ
อืมมาชิมเลยชิมเลย
มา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 
โอ้กินปุ่นปะ ห่านแห้งไอ
ไอ้ไอ้ฮะ
กินยากับบอกกินไอ้ไม่แก้ไอ้แม่นี่
กินกับบัวเศร้านะไอ้
นี่ กระเป๋าไอ้บิวให้ได้นี่อ๋อกระเป๋า
อ่าได้กระเป๋าใหม่บ่นะ
โดยได้กระเป๋านะเอ้ยบิวให้
ได้กระเป๋าก็มีเงินใช้นะ
บ่มีเงินใส่
<laughs> มีแต่กระเป๋า
ยาหรอกมีกระเป๋าก็ยาสิหรอก
โอ้ ย
มันมีเงินจะได้ใส่เลยวะ
มีเดี๋ยวดิ
อืมมันมีเด้ นี่ดูที่พี่แม่นี่ดู โอ้ยเดี๋ยว กินก่อนกินก่อนจะได้ต้องเชื่อชีวิตให้
แบบเนี้ย อ่ะขี้มูกง่ายให้ลูกกันเลย
บ่สบายนะไอ้ตา
เอายาให้ลูกกินดีกว่า
อืม
ปิ้งแหบเลยอ่ะ
อืม
ลูกไข่เลย
มีแต่เล็กน้อยเป็นไข้
ยังง่ายสบาย
อืม หมอย่วงกับพาลูกไปสุขศาลา ไปเศร้า
ไข่บ่
อืมแม่เชื่อขออนุญาตสด
เปิดปากคักก่อนดิ
อืม อืม
อ่าน
นึกถึงแล้ว
ยังบ่เศร้าโวยวายอยู่
โวยวาย เออ
ยังบ่เศร้าโวยวายอยู่
ใช่ไอ้แต่เอานะไอ้แต่เอานะ
เอ้ยเบลกินส้มตำมานะส้มตำพูดไหม อืม
แซ่บแซ่บ
มันเสียบเลย
มันสิเอ้ยมันสิบุแซ่บกว่าย้อนนี่แหละ
ยาวจิดึงพูดดึงพี่อยู่เนาะ
อืม ไปเด้อไปไว้ไปไปอุ้มไปไปอุ้มไปน่ะขี่ดอกไปขี่ดอกหาเด้อ
ครับครับ มันบ่ไปบ่
ยังอยู่ ใครมาใครมาไอซินบ่มา ไปนุ่งจอยไปจะไป
ไปลูกไปไปจะไปไอ้ตาบ่ดื้อน้อง
ไอตาก็สิไป
ได้ได้ไป
ไอตาไป
ไปแล้วได้กลัว
เต้นไปน้ำในกัว
แต่ไปน้ำกว่าไปน้ำพ่อบ่นะ
แม่ตัวบ่ได้มาบ่เปียว
มา
อืม
ให้มานะพ่อ
อืม
อืม
เดี๋ยวซะเดี๋ยวซะ
อืม
ขี่รถใหม่พ่อป่ะ พอได้รถใหม่ป่ะ
โอ้ยเขาบ่กิน
พอได้รถใหม่
อ้าว
มาลูก
แล้วลองรถใหม่แล้วบ่
ไอ้ป้าขี่น้ำในรถใหม่นะ
นะเมื่อเศร้าไข่
แล้วลองรถใหม่แล้วได้
เศร้าไข่มาซื้อนม
เรียนเต้น
ยาเนาะลุงเนาะ
มาตำตำกระปุ้น
เด้อมาเด้อ
ตำกระปุ้นตำแตง
ยาแล้วก็เศร้า
เนี่ยน้องมาเลยดูน้องมาเลยเนี่ยน้องใส่สุไอใส่ถุงเท้าคนละสี
ซื้อนมน่ะ
นุ่งเฮิมน้อยนี่
พักแค่
ช่างนุ่งเฮิมน้อยเด้
มาเด้อมาเด้อ
ตำปุ้นตำปุ้น
มาเด้อ
อ่ะมานั่งมานั่ง
ป้าไม่ในเกมนี่นะ ดิดนะไม่ได้ กดออก
ดิเทตา
ดิ้นเห็ดตาดิ้นเห็ดยัง ตาบอด
โอ้ยดินเฮตาบอด
มาเลย
ลุงเฮิมน้อยลุงเฮิมน้อย
อ๋อบ่เห็นเลยบ่ดูบ่
โอ้ยแม่นี่ให้ตาบ่เห็นหุ่งเลย
โอ้ยเนาะตาเขาบ่ได้โล่นึง บ่รู้เสดินเฮตายังอันนั้น
ไปเฮ็ดด้วยให้ตาจะเวทหุ่ง
เออ พูนเอ้ยวิวกะ เอ้ยวิวเอ้ยวิวกินตามกระปุ้นเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อ
แม่
มันแม่ กินบ่คักอุซ่า หมาหน่อยให้ หมาหน่อยให้กินบ่คัก
พอตัวไม่ไปหมู่ว่าพอตัว
บ่บ่ได้ไป
ไอ้เจ้า
เยอะหน่อยยังสิไปใช้นี่น่ะ
เชื่อกันนะ ลงมานะแม่
ไปกระชุกแล้วบ่เฮิมดอก เนาะเนาะนุ้ย ไปกระชุกแล้วเจ้าบ่เฮิมดอกเจ้า เอ้าเอ้าซูนขากล้องแล้ว
ลงมากับซุปเลยดิ
มากระชุกเลยนะเพิ่น บ่เฮิมดอกเนาะเนาะนุ้ย
ไปกูกินบ่ ไปกูบ่อยาก
มีอันนั้นเนาะเราก็ไปกับบอลี่เนาะยังบ่ได้ไปเนาะ เออ เออหาเดือยเอาให้เลยค่ะเห็นบ่ เชอดินค่ะ
โอ้ตามหัวว่าที่แบบ
อืม มา ลงจบมา
ไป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 แม่จะไปกินน้ำป้าเนี่ย
ลงมาไหม
ไปดินะไปดินะเอ้ยเปลวไปดู ดินะเปลว เออดินะเปลวมาแม่ประมลน่ะ กินบ่อยากบ่นี่กินอ่างขนาดนี้โอ้ยเยซ่าเยซ่า
ใช่ใช่
ลุกขึ้นลุกลงสองสามรอบแล้ว มันบ่แล้วอยู่
ยาดิ
อ่านเสียงบิวก็ให้เลย
จะได้กันนะ
ให้
หาไปน้ำพ่อบ่นะ
ให้ไปน้ำพอบอกอันนี้บ่ให้ไปน้ำพอให้น้ำประตูอันนี้
ติดประตูดิ
อืม
เป็นประตูหลายกว่าแม่นบ่
เยื่อปากอยู่เลย ติดประตูแล้ว
บัวเอาบัวเอา
ยังลูก
เฮ้ยเอื้อลูก
สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์
เอื้อยติดสติ๊กเกอร์น้องติด
ปฏิใส่เสือใช้แพ้มันติดใส่หน้าผากแท้ได้ปะ
อันนั้นนี่อันหลุด
ดูดไข่ป่ะ
อันยังเอออันหลุดไข่อะไร
มันน่ะ
ดูดไข่วะหน่อยเอามาติดกันหน่อยดูดไข่
โอ้แม่นสติ๊กเกอร์หัวหอมนั่นมาใส่
เออหอมนั่นแหละ
หัวหอมมันอ่ะ
รถไข่น้ำแน่ก็จะลายย่างหรอกยังเลย
อืม เป็นวัดรถวัดน้ำ
เออ
อืมไปครับไป จ้าไปอ่ะ ไปแล้วพุ่น แม่มันทันได้มาป่ะอาแต่
ยังไม่ได้ขึ้นมา แม่จะขึ้นมาอยู่มื้อนี้
คุณมาที่หามาเอาลูก
อืม
ว่าบ่ปล่อยลูกว่ะ
มาเอาลูก ยันปล่อยลูกไว้น้ำป่าดิ ชมชม มือคือจะเจอมัน
แจ้งอยู่
มึงไปกดบ่
กดแต่ดิ
กดยานะ
กดใช้ ไม่ทายอยู่เวนบ่
อืม พ่อเอาไงเอาไว้กินกับแผ่นกระปุ้น อืม
อัน
ลืมถามเชื่อยาเหรอ
ยาคือกันได้เขาเลย
ยาเหรอกินบ่เบิดจับ
กินยาของเชื่อ
บ่มันแล่นเข้าแล่นออกแล้วกลายมาบ่แซ่บนะ
กินยากสิ
มันกินยาก
ต้องนั่งกินแบบแซ่อย่างแซ่บเนาะ
อืม
แบบมันมันนะ
สามเทื่อวะ สามเทื่อเข้าบ่
เดี๋ยวเล่นเข้าเล่นออกอยู่
ไม่รู้เตอร์ว่า เป็นว่าเตอร์ บ่แม่น
เหมือนบอยเตอร์เลยเออเตอร์เลย
ใช้ไอเตอร์ไปใช้ใช้กิน
นะเตี้ย
ครับ อีก อีกซิบเอิ้นไปบ่
ยา
ไป
ยายาบ่เอาไปเด้อ
ยาแล้วยาแล้วไปด้วย
ใครก็บ่กินน้ำ
ไอไอไอฮะหมูกินยากินแล้วเช้านี่ตอนเที่ยงนะบัดนี้
ไอแท้
รอตอนเที่ยงเด้อ เอ้า
แต่ผมมาแล้วบ่
เอาพ่อไล่ตัดแล้วก็เจิดขึ้นเทิงพุ่น ให้อึกกระทึก
เห็นเราเราไม่อยากตัดกันอะไร
พ่อก็เอามันแทงตาตะกี้ว่าใช่ซอยหน่อยนึงว่ะ
เออ
มาแล้วโดดพ่อจับขึ้นแล้วก็จุกบักใหญ่ เอามาได้ไหมดู
ก็ขาวกับตาน่ะได้ละเนาะ
แล้วก็เออแล้วก็พากันหัวแล้ววันนี้นะเห็นมาได้หัวมาแล้วจะมาตลกว่ะ มาเลย
เห็นจังได้เห็นยังเป็นเป็นตะแพงอยู่ดอกเห็นยังกันเลย
อันเป็นไงแล้วทุกคนเนาะมากล้าออกจากเฮือนแล้วเนาะ
หลาย
ไปให้ป้าไปลูกไปให้ป้าไปกระเป๋าไป
ขนาดตาพริกแม่ลูกบีไม่ไหวไรดิ
เอาไว้
เออ
ไหนดูนะ
นายเห็นยังเป็นได้สร้างอยู่ดอกเป็นตะแพงอยู่ดอก
เอาไว้ลูกเอาให้ป้าอย่าเหยียบมันดำเร็ว
ให้กระเป๋าใหม่ก็ยังเหยียบใส่ขี้ดินเยอะ
อืม ไปใส่ง่ายๆเลยไป
พูด
ไป
ใช่
เอาทุก
เอางามเพิ่น พ่อได้กินส้มตำแล้วกันสิพาลูกไปซักยาปะนี้พ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะเป็นไข้
อ้าว
ไปกินแซ่บกับบ่แซ่บสิเอานั่นเลยพุ่นน่ะนะพาตามซักยากันเด้อ
โดย
พาตามซักยาแล้วบัดนี้
ไปแล้วนี่สิไปน้ำแล้ว
พุ่นให้ไว้สิไปซักน้ำบ่ได้อันนี้ก็ได้
โดย
ฮะ ไปชื่ออมยิ้มนี่ได้เป็นไข่ดูเลย
เออยังคักความงาม
เป็นไข่ไปชื่ออมยิ้มไปไปไปจบคลิปลงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องค๊อปเตอร์คือเก่าเด้อเป็นกำลังใจพบกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี ไปไปไปสบายดีเด้อ
โดย
ไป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 